บ่าวอุดรอยู่ไสนี่บ่าวอุดร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอันอีเฒ่ามันมาเออแค่นี้ล่ะแค่นี้ล่ะ
โอ้ยร้อนเด้มันลมเย็นดีเนาะบัดนี้เนาะ วอยๆเลยลม โอ้ยมีแต่นอนคักนอนแน่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้มานั่งหยังอยู่ผู้เดียว สาวอุดร
ผู้ใด
มานั่งหยังอยู่ผู้เดียว
อุ้ย จะแม่นเจ้านี่หูดีเนาะ ดังดีพร้อมอยู่ไสก็เห็นอยู่ไสก็ฮู้หมดเนาะ
มื้อนี้เรามีแนวมาเซอร์ไพรส์เจ้า
เจ้าอีหยัง เรื่องหยัง
นี่เด้
ว้าว
มักอยู่บ่มักอยู่บ่
งามแท้
มาใส่ให้
อะ
อิหยัง
เอาของมือมันบ่
บ่แม่น เอาขามา
เอา
นี่
มาใส่ขาคือหมาเถอะบัดนี้
เอามาเอาสิใส่ให้
เอาเอามามาสนะ
เออคือได้ใส่ขานี่มันคือคือหยังนี่
บ่
เออดังดีคือหยังนี่
มันมันแม่นอยู่
แม่น
มันคือหมาแท้
บ่คือดีแล้วนี่
ฮะ
กองแรงกองแรงดีเด้เอาใส่ใส่ใส่นี่ใส่จั่งซี้นี่สาวอุดร
เอ๊ะ บ่
เออเขาใส่กันจั่งซี้ล่ะเห็นบ่
แฟชั่นใหม่บ่
แฟชั่นใหม่ คนกรุงเทพกรุงไทยเขาใส่กันจั่งซี้ล่ะสาวอุดร
คนกรุงเทพใส่จังซี่เลยติ
เออเขาใส่จั่งซี้ล่ะฮ้วยมันขาใหญ่แท้วะ นี่เห็นบ่ดีบ่เดี๋ยวลองย่างมันกันน่ะ
เออ
เอ
เออ
อ ดีบ่มักบ่
เออมัน
จั่งใดสั่นมึงกันน่ะ เออคือบ่
เออคือมัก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 
เอ
ของเก่งของเก่งดีแท้วะเออ
อ คือบ่ล่ะ เออ
บ่าวอุดร บ่าวอุดร เจ้าอยู่ไส บ่าวอุดร โอ้ยให้มาเก็บแตงมันไปอยู่ไสล่ะบัดนี้ มักแตงแฮ่งหลาย โอ้ย บ่าวอุดร โอ้ย ป๊าดบักแตงมันอันงามๆ โอ้ย เสียของมันวะ
ฮัลโหลโอ้เปิดกล้องบ่ เออ เดี๋ยวอ้าย ไปหา มันบ่ยากดอก เรื่องเงินเรื่องคำนั่นเออ บ่ยากดอกอีหล่า แต่งตัวสวยสวย งามงามอ๋ออัน สิย้อมผมใหม่บ่บ่ยากเอาสวยสวยเลยเด้อเออ คนทางนี้คิดฮอด โอ้ย เว้ามาอ้ายคิดฮอดหลายหลาย เอ้ อู้ยน้องก็งามงามผู้เดียวนั่นล่ะ งามผู้เดียวอ้ายมีใจให้แต่น้อง เฮ้ย
บ่าวอุดร บ่าวอุดร อยู่ไสนี่ บ่าวอุดร บ่าวอุดร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอันอีเฒ่ามันมาเออแค่นี้ล่ะแค่นี้ล่ะ แค่นี้
บ่าวอุดร เอ้า
อิหยังอะ
จะอิหยังนี่
เฮามาหาบักแตงเด้เจ้าใส่เฮาว่าบักแตงแหม
มันคือโดนแท้
มันบ่โดนมันก็ต้องเลือกหน่วยที่มันงามตัวเนาะ เจ้ามักหน่วยใหญ่บ่แม่นบ่
แม่นเอาหน่วยใหญ่ๆเลยเด้อข่อยมัก
เอ อนี่เฮาสิเอาค้องนี่ล่ะนี่
บ่
เออเอาค้องนี่ล่ะ
เออเออพูดพูดข่อยเห็นหน่วยหนึงพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ใส่ใส่ใส่อยู่ใส่
พูดพูดน่ะไปเข้าไปเอาไปเอาใหญ่พูดน่ะ
เออเออนี่ล่ะหน่วยนี่ล่ะเนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ใส่ใส่ใส่
เห็นยังเห็นยังข้างใต้น่ะเอ
เออนี่นี่นี่ โอ้มันหน่อยๆเดี๋ยวหาก่อนเด้อ
อ จ้าจ้า
เดี๋ยวเจ้าเจ้าไปอยู่พุ่นละเจ้าไปอยู่บ้านพุ่นละ
ฮะ
เจ้าไปไปนั่งถ่าอยู่บ้านโลด
อ่ะได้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 
เออ
โอ้ย เฮ้ย จะแม่นได้ผัวดีเฮ้ยผู้หูผู้คัก เฮ้ยผู้จบผู้เจือฉันวาสนาเฮาดีคักเนาะผัวอิหยังมาขยันแท้ทำมาหากินพู้นน่ะปลูกบักตงบักแตงโอ้ยสิบไร่พันไร่ก็ได้โอ้ยรู้จักความอยากกินข้าวสี่นิ้วแค่นั้นแล่นมาหาฮอดบักแตงไปตำสู่กินโอ้ยผัวอิหยังมาดีแท้ คนมันวาสนาดีจั่งซี้ล่ะ
คือสิไปแล้ววะ ฮัลโหล <laughs> จ้ามันไปแล้วดีนะ อ้ายน่ะ ติดกระดิ่งใส่ขามันมันมา อ้ายก็ฟ้าววางน้องหลาละเดี๋ยวมันฮู้ เดี๋ยวอ้ายสิบ่ได้ไปหาน้อง เออมันไปแล้วล่ะโอ้ย ความคิดอ้ายมันฉลาดวะติดกระดิ่งใส่ขามัน <laughs> อืม แค่นี้ล่ะที่รัก